โอเค อยู่ที่ สวัสดีนะคะ FC นะคะพี่พลอยกำลังจะกลับแล้วนะคะ มาถ่ายบรรยากาศนะคะป้าก็เก็บกล้องเรียบร้อยแล้ว ป้าเก็บกล้องเรียบร้อยแล้ว ป้าเก็บกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ หัน เก็บกล้องเรียบร้อยเตรียมตัวจะกลับแล้วนะคะ FC เตรียมตัวจะกลับแล้ว วันนี้บรรยากาศทะเลนะคะท้องทะเลนะคะ พี่พลอยก็จะกลับแล้วนะคะ FC นะคะ มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ นะคะ ตอนนี้เป็นนะทะเลวงอมาตนะคะ ตรงนี้นะคะ มาถ่ายบรรยากาศให้ดู FC พี่พลอยกำลังจะกลับแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะ ทะเลนะคะ เดี๋ยวไปลงให้ดูนะคะ FC กำลังจะกลับแล้ว ฟ้าก็จะกลับแล้ว เก็บกล้องละ <laughs> เก็บขากล้องละ ไป go อันนี้หอกระจายนะคะ หอกระจายข่าวนะคะ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเขาก็จะบอกนะคะ ตรงนี้นะคะ น้ำสะอาดนะคะ ใสมากเลยค่ะ FC เดี๋ยวพี่พลอยก็จะกลับแล้วนะคะตะกี้ไลฟ์สดให้ดู เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดต่อลุงเต้ค่ะ ก็จะกลับแล้ว มีเรือนะคะ เรือที่ว่าจอดไว้ สวยงามค่ะ FC เดี๋ยวพี่พลอยก็จะไปลงให้ดูนะคะ ทะเลวงอมาตนะคะ FC ตรงนี้นะคะ